สวัสดีไทยฟุตบอลนิวส์ครับ ไปกันที่สกู๊ปข่าว วาย เอช เจ ตีข่าว ชนาธิปช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้น ชมลีลา ซี พี สิบเจ็ด แข้งทีมชาติไทยเวทีสเปน เปลี่ยนอย่างเยอะเป็นยังไงไปชม วี เอ็น ส่ง ยี่สิบแปด ชื่อจะเอาแต้มจากญี่ปุ่นนะครับ ประเด็นสำคัญแรก วาย เอช เจ ตีข่าวชนาธิปช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้น สื่อใหญ่ๆของญี่ปุ่นนะครับ Yahoo Japan รายงานข่าวสื่อต่างประเทศถึงลีลาการเล่นของชนาธิปสร้างความน่าตื่นเต้นต่อแฟนบอล ทางสื่อญี่ปุ่นระบุว่าสื่อต่างประเทศยกย่องชนาธิปเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุดสำหรับแฟนบอล มิดฟิลด์ชาวไทยโชว์สกิลลีลาการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยมท่ามกลางวงล้อมของฝ่ายตรงข้ามมากถึง สี่ คน ในสีเสื้อต้นสังกัดใหม่ คาวาซากิ ฟรอนตาเล่ทางสื่อต่างประเทศในยุโรปมองว่ากองกลางทีมชาติไทยมีการเลี้ยงบอลที่เหนือธรรมชาติ ก่อนจะฝ่าวงล้อมทีมคู่แข่งไปได้อย่างเหลือเชื่อ ในพื้นที่แคบเขาสามารถเอาบอลออกมาจากพื้นที่ตรงนั้น และจ่ายบอลทะลุผ่าน ซึ่งนำไปสู่การสร้างโอกาสที่ยิ่งใหญ่ไปให้กับเพื่อนร่วมทีมอย่างสวยงาม สื่อต่างประเทศให้ความสนใจกับการเล่นที่ยอดเยี่ยมของชนาธิปมาก พร้อมกับยกชนาธิปคือผู้เล่นความน่าตื่นเต้นให้กับแฟนบอลในสนาม เขาได้รับคำชื่นชมมากมายจากแฟนบอล ประเด็นสำคัญที่สอง ชมลีลา ซี พี สิบเจ็ด แข้งทีมชาติไทยเวทีสเปน เปลี่ยนอย่างเยอะ เป็นไงไปชมครับ จากการประกาศรายชื่อล่าสุดของทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปรากฏว่าเจ้าหนึ่งชานรงค์พรหมศรีแก้ว แข้งอนาคตไกลทีมชาติไทยแนวรุกหมายเลข สิบสี่ ของ เอ ดี อูเนียน อาดาเบ้ ทีมในลีกา สี่ ของสเปนครับ เป็นหนึ่งในขุนพลทีมชาติไทยชุดลุยศึกดูไบคัพปี สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ วันนี้แอดมินเอาฟอร์มล่าสุดของชานรงค์พรหมศรีแก้วมาให้ชมในเกมที่ ช่วยทีมถล่มเอาชนะคู่แข่ง ยู พี แลงเกโอ สี่ประตูต่อศูนย์นะครับ จากในคลิปเจ้าหนึ่งชานรงค์ถูกส่งลงสนามในช่วงครึ่งหลัง และตำแหน่งตัวรุกทางฝั่งขวา แต่ละช็อตบอกเลยเจ้าหนึ่งเปลี่ยนไปมาก ทั้งเรื่องความแข็งแกร่งทางกายภาพ กล้ามเนื้อที่แน่นขึ้น มีความแข็งแกร่งขึ้นมาก ภายในระยะเวลาไม่ถึงปี และศักยภาพของนักเตะที่ถูกยกระดับขึ้นอย่างชัดเจน ดามอนแต่ละครั้งนะครับสร้างความหวือหวาให้กับทีม โดยความเร็วของเขาสร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับ ยู บี แรงกิโอ เป็นอย่างมากนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูในลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เกือบขึ้นชื่อทำแอสซิสต์ด้วยนะครับ ประเด็นสำคัญที่สามนะครับ ปาร์คฮังซอส่ง ยี่สิบแปด ชื่อจะเอาแต้มจากญี่ปุ่น เป้าหมายต่อไปของปาร์คฮังซอนะครับ ตั้งเป้าพาทีมชาติเวียดนามคว้าสามแต้มอีกครั้ง ในเกมพบกับโอมานวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม และลุ้นแต้มในการพบกับทีมชาติญี่ปุ่นวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม โดยปาร์คฮงซอนะครับได้ประกาศรายชื่อ ยี่สิบแปด นักเตะชุดลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสาม ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นำทัพโดย สอง เมสซี่แห่งเวียดนาม เหงียนกวงไฮจากฮานอย เอฟ ซี เหงียนคองเฟืองจากฮองอัญญาลาย แนวรุกตัวเก่งของโค้ชติโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนั่นเอง ส่วนข่าวต่อมานะครับ ผัง สิบเอ็ด ตัวจริง ทีมชาติไทยชุดใหญ่ FIFA Days โดยทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ ภายใต้การนำทีมของมาโน่ พูกิ้ง กุนซือชาวบราซิล ได้ประกาศ ยี่สิบเจ็ด ชื่อทีมชาติไทยชุดใหญ่ ชุดทำศึก FIFA Days เดือนมีนาคมออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยทีมชาติไทยมีคิวพบกับเนปาล ทีมจากเอเชียใต้ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม และพบกับซูรินาม ทีมจากโซนคอนคาเคฟ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม โดยผัง สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทยชุดใหญ่ FIFA Days เริ่มมาที่ผู้รักษาประตูนะครับ กำพล ปฐมอัคคกุล กองหลังนฤบดินทร์ วิรวัฒโนดม มานูเอล ทอมเบีย กฤษดากาแมน ธีรทรบุญมาทัน กองกลางตัวรับ ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ วิรเทพป้อมพันธ์ กองกลางตัวลุก สุภโชคสารชาติ วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ สุพนัทเหมือนตา และกองหน้าครับ สุภชัยใจเด็ด ส่วนสกู๊ปข่าวต่อมานะครับ แข้งเมืองทองถูกดึงตัวเล่นยูฟ่าเนชั่นลีก กุนซือไทยสร้างชื่อพาเมียนมาถล่มคู่แข่ง เจ็ด ประตูต่อหนึ่ง กระหึ่มแข้งเมืองทองนะครับ ถูกดึงตัวเล่นยูฟ่าเนชั่นลีกสะเทือนลังกิเลนเลยทีเดียวนะครับ เมื่อทีมชาติเอสโตเนียประกาศเรียกตัวเฮนรี่อานิเยกองหน้าตัวเก่งของเมืองทองยูไนเต็ดเข้าสู่แคมป์ทีมชาติในช่วงปฏิทิน FIFA Days เดือนมีนาคมนี้นะครับ เพื่อสู้ศึกการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม สำหรับเฮนรี่อานิเยย้ายร่วมทีมเมืองทองยูไนเต็ดในช่วงเลกที่สองที่ผ่านมา ลงสนามไปแล้ว แปด นัดนะครับ ซัลโวไปแล้ว สี่ ประตู ส่วนกุนซือไทยสร้างชื่อพาเมียนมาถล่มคู่แข่ง เจ็ด ประตูต่อหนึ่งนะครับ โดยโค้ชบุญเลิศกุนซือชาวไทยเปริมสวยพาเมียนมาถล่มเอาชนะมองโกเลีย เจ็ด ประตูต่อหนึ่ง ศึก เอ็น เอส ดี เอฟ Futsal Invitation ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ศูนย์การค้าโชว์ดีซีพระรามเก้า แข่งเป็นวันที่สองแล้วนะครับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม โดยเกมนี้โค้ชบุญเลิศเจริญวงศ์กุนซือชาวไทยประเดิมคุมทัพทีมชาติเวียดนามได้แบบสวยหรูด้วยการไล่ถล่มมองโกเลียไปแบบขาดลอย เจ็ด ประตูต่อหนึ่งนะครับ และเป็นการฉลองวันคล้ายวันเกิด สิบห้า มีนาคมครบ ห้าสิบสาม ปีของกุนซือชาวไทยด้วย ส่วนอีกคู่ในวันเดียวกันนะครับ โอมานอัดมัลดิฟ เจ็ด ประตูต่อสี่ ไปแย่งแชมป์กลุ่มกับไทย ส่วนข่าวต่อมานะครับ กุนซือทีมชาติไทย เผยสาเหตุที่แท้จริง ไร้ชื่อธนวัฒน์ เบนเดวิส และโจนาธาน โค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคากุนซือทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม เผยกับทางเพจบีบางปะกง ถึงการเรียกตัว ยี่สิบสาม แข้งช้างศึก พลังหนุ่มไปลุยศึกดูไบคัพที่ ยู เอ อี ว่า ที่ไม่มีการเรียกตัวนักเตะที่ค้าแข้งอยู่เมืองนอกมาร่วมทัพ อาทิกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร เบนเดวิส โจนาธานเข็มดี เพราะเห็นว่าพวกเขากำลังไปได้สวยกับต้นสังกัดในยุโรป จึงไม่ต้องการไปรบกวนสมาธิ อีกทั้งเป็นช่วงขับเคี่ยวโค้งสุดท้ายของฤดูกาลด้วย ดังนั้นถ้ามาแค่อุ่นเครื่องคงได้ไม่คุ้มเสีย เอาไว้ไปเจอกันในนัดชิง แชมป์เอเชียที่อุซเบกิสถานเลยดีกว่า ยังไงมาตรฐานพวกนี้ก็เล่นได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วง ส่วนศึกที่ดูไบเราต้องการเห็นนักเตะในประเทศที่เราจะใช้ทั้งในซีเกมเวียดนาม และชิงแชมป์เอเชียที่อุซเบย์ให้มากที่สุด ซึ่งก็อยู่ที่ในกลุ่มนี่แหละ สิ่งที่สำคัญคือพวกเขาไม่ค่อยมีเกมระดับนานาชาติเพราะติดปัญหาโควิด ดังนั้นคราวนี้จึงเป็นโอกาสดีที่เราจะได้ปะทะแข่งกับทีมที่มีมาตรฐานเหนือกว่า ซึ่งจะทำให้พวกเขาได้ประสบการณ์มากทีเดียว ส่วนเรื่องผลงานเราจะทำได้ดีขนาดไหน ขอไปดูหน้างานอีกครั้ง โดยทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม จะออกเดินทางสู่ดูไบในเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้ ก่อนจะประเดิมแข่งนัดแรกนะครับ กับกาตาร์ในวันพุธที่ ยี่สิบสาม มีนาคม เวลาไทย ยี่สิบสามนาฬิกาถ่ายทอดสดทาง เอ ไอ เอส Play และไทยรัฐทีวีนะครับ ส่วนข่าวสุดท้ายนะครับ เจ้าอุ้มธีราทรโพสต์ข้อความผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย หลังจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยุติเส้นทางในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ปี สองพันยี่สิบสอง รอบเพลย์ออฟด้วยการดวลจุดโทษแพ้แดกู เอฟ ซี ควันหลงหลังเกมนะครับ การแข่งขันฟุตบอล รายการ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ปี สองพันยี่สิบสอง รอบเพลย์ออฟเกมที่ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกไปดวลจุดโทษพ่ายแดกู เอฟ ซี สามประตูต่อสี่ หลังเสมอกันในช่วงต่อเวลาพิเศษ หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ตกรอบแบบน่าเสียดาย โดยเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายจอมเก๋าบุรีรัมย์ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวนะครับ โดยลงมิวสิกวิดีโอเพลงของเครื่องดื่มชูกำลังที่เจ้าตัวเป็นพรีเซนเตอร์ ร่วมกับเจชนาธิปสรงกระสินธ์และนักร้องดังอย่างตูนบอดี้สแลม ซึ่งเนื้อหาเป็นเรื่องของการสู้ชีวิตนะครับ อย่างไรก็ตามไฮไลท์อยู่ที่คอมเมนต์ ซึ่งอุ้มได้มาคอมเมนต์ต่อโพสต์ว่า เมื่อคืนสู้ชีวิต หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจอชีวิตสู้กับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีแฟนๆ มากดไลค์คอมเมนต์ดังกล่าวจำนวนมากเลยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับกับแอดมินจูเนียร์โดยไทยฟุตบอลนิวส์ ก็สามารถรับชมคลิปต่อไปของ Big Admin ได้เลยนะครับ